อ่ะมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อ้าวสวัสดีครั
นี่ค่ะ
บ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน
เอ็นทันได้
อ่าโอเควันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูการ challenge นะครับก็คือวันนี้นะครับเราจะให้ทีมงานนะครับ มาเกาะเชือกนะครับใครสามารถเกาะได้นานที่สุดคนนั้นรับรางวัลไปเลยค่ากับข้าวเย็นนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้เราไลฟ์ไปรอบนึงแล้วแต่ปรากฏว่าเจ้าเจ้าตัวเขาไม่ได้กดนะครับโอ้โหปวดท้องไปหมดเลยอ่ะเรามาดูทีละคนดูประวัติทีละคนว่าแต่ละคนเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนกันบ้างอ่ะตามมาดูครับ คนนี้ครับคนแรกครับคุณบอลครับฉายาอะไรครับ
ล่วงเร็ว
อ่าคุณบอลฉายาล่วงเร็วอ่าโอเคครับอันนี้ครับ
อ๋อผมตู้สายควันครับ
อ่าตุ๊ไต่ควันอ่ามาครับคนนี้ครับ
เชนน้ำท่อมครับ
อ่าเชนน้ำท่อมอ่าอันนี้ครับ
บอตัวจีครับ
ปอตัวจี้ครับอ่า
นันสายเก่งครับ
อ่านันสายเก่งโอเคครับเพื่อนๆเราวันนี้เราต้องมาให้ทีมงานมีความฟิตอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราทำงานเราต้องใช้ความฟิตนะครับโอเค ไม่รอช้ากล้องมาอยู่ตรงนี้นะครับกล้องอ่า อ้าวทวนกฎกติกาอีกทีนะครับ มีคนดูยังเนี่ยศูนย์มาเนี่ยอ่าโอเค อ่าคือใครที่เกาะได้นานที่สุดนะครับคนนั้นชนะเลิศนะครับอ่ามันไม่ยากไม่ง่ายเกาะเชือกนะครับใครหล่นลงมาคนนั้นก็แพ้ไปนะครับอ่า พร้อมยังครับทุกท่าน อ่าโอเคกล้องเห็นหมดทุกคนยัง อันนี้เห็นทุกคนไหม เอาไว้ใจไม่ได้เลยกล้องขานี้ไหนมันเห็นได้ยังไงทุกคนนะถอยไปอีกเอา นู่นไปตรงนู้น เอาเห็นไหมทุกคนเห็นยัง
ต้องสายนิดนึง
เอาถอยอีกถอยอีกโอ้ยจะไหวไหมเนี่ยกล้องเอาให้ให้กดเห็นเอาปล่อยก่อนอ่านี่นี่กล้องนี่คนนี่นี่วันนี้จะได้รู้ <laughs> อ่ะเห็นทุกคนยัง อ่าโอเค เบลเป็นคนบอกหนึ่งสองสามแล้วเริ่มพูดดังๆอ่า หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามเริ่มอ้าวใครขึ้นไปข้างบนโอ้ยคนแรกเอ้ยอะไร
สาม
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาแล้วครับสองคนโอ้โหคนนี้จิตใจมากล้องไม่ใกล้กล้องไม่ใกล้เร็ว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 โอ้โห เอ้ยไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาอันนี้โหใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว เออไหนก่อนดูหน้าก่อนดูหน้ามาเอากล้องมานี่มาดูหน้าใกล้ๆเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอง
เพิ่งเพิ่งบวชกลับมานะครับ
โอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดาครับคนนี้อือ
ไม่ธรรมดา
โอ้โห โอ้โหเอาเฮ้ยห้ามเอาขาห้ามเอาขาเข้าเอาขาออกครับต้องเอาขาออกด้วยเอาขาเข้าไม่ได้เอาขาออกไอ้เอ้ยเอาเชือกออกจากขาเออ โอเคโอเค อ่าดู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 อ่ายังไงครับโอ้โหคนนี้หน้านิ่งมากโอ้โห ดูดูอ้าวเอ้ยจะมาได้ไงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมเอ็กทำไม แพ้ได้ไงเนี่ยไอเชนอีกคนนึงคือเกิดอะไรขึ้น
โดนลุงวางยา
อันนี้คือแบบยังไงคือ
นี่ผมซื้อตัวมามาเมื่อครับ
คือลาบลอยเลยคือแบบว่าอยู่ดีๆก็โอ้ย
ซีโอสามขวดนี่ต่อแน่นเลยครับ
เหรอคือมึงกล่าวว่าขอทิปจากเขาหรือยังไง โอ้ยอ่ะสัมภาษณ์หน่อยครับคือยังไงครับถึงชนะ
สายเก่งครับผมเก่งอย่างเดียว
อ๋อ
คนความเจ็บปวด
อ้าวนั่นคนให้รางวัลมาเร็วนั่นน่ะ นี่ก็โอ้โหหมื่นอย่างเดียวเลยเอามา เอา มาเอามาเอาเงินมาอย่างเดียวก็ได้มา เอาไปรีบไปรีบเล่นรีบจบอ่ะส่งส่งเลขที่บัญชีเข้ามานะครับอ่าไปมอบรางวัล โอเค โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ไม่ได้
มีอะไรจะให้ทิปคนอื่นเขาก็บอกได้นะ <laughs> ก็นะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเล่นๆนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจดูนั่งก็ดูแล้วขำๆเล่นๆไม่มีอะไรนะครับโอเคคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้ว